แก้ไขความสงสัย ระลึกถึงมัญชุศรีตอนที่ 4 ความสงสัยคือกลไกขับเคลื่อนสังสารวัฏในความจริงของทุกสรรพสิ่ง นิยามกันว่าจิตเป็นของบริสุทธิ์แต่แรก แต่เมื่อบริสุทธิ์แต่แรก พวกเราทำไมใจยังสกปรกกันอยู่ จนบัดนี้ความสงสัยนี่แหละล้อมกรอบพวกเราอยู่ และล้อมคอกให้เราอยู่ในสังสารวัฏมาอย่างยาวนาน เมื่อรู้จักธรรมะจึงเริ่มศึกษา แต่ความสงสัยก็เป็นเงาตามตัวอีกแหละ พอเราศึกษาธรรมมากขึ้น ความสงสัยจึงพัฒนาเป็นขั้นตอนต่อไป คือความสงสัยในเรื่องการรู้แจ้งของครูบาอาจารย์ ประเด็นนี้เป็นกันมากในหมู่ผู้ปฏิบัติ ยิ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นกันมาก เพราะเราชอบที่จะหาคำตอบตามที่เราต้องการ ตามนิสัยความสงสัยของเรา ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราต้องการครูอาจารย์ที่มีจริตนิสัยคล้ายๆกัน แต่พอส่วนมากรู้จักกันดี ย่อมเกิดความสงสัยขึ้นอีกว่า ธรรมที่ท่านรู้นี้จริงหรือเปล่า ขึ้นชื่อว่าคนแล้วต้องตอบคำถามเขาได้ทุกเรื่อง ต้องตอบทุกเรื่องจริงๆ จึงได้ชื่อว่าผู้รู้ พอตอบไม่ได้เท่านั้น หรือบอกไม่ถูกต้องตามใจที่เขาอยากฟัง คนส่วนมากก็บอกรู้ไม่จริง ที่จริงแล้วเราต้องรู้ทุกเรื่องในโลกจริงๆหรือ นี่สรุปว่าสัพพัญญูนี้มีแต่ตัวเองเท่านั้น ที่เราอยากรู้ทุกเรื่องต้องตอบให้ตรงใจทุกเรื่องที่อยากรู้ นี่ขั้นกลางของความสงสัย ขั้นสุดของความสงสัยจะสงสัยว่าพระพุทธเจ้าพระธรรม พระโพธิสัตว์ พระอรหันต์มีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเครื่องอุปมาสภาวะจิต พอไปถึงขั้นนี้เรียกสงสัยจะหลุดโลก เพราะไม่มีใครรู้จริงๆหรอกนอกจากตัวเราตรีวิจิกิจฉาสามสิ่งที่ว่ามานี้เป็นของคู่ของธรรมะ เพราะขาดการเห็นธรรมที่แท้จริงนำทาง จึงขาดการถูกพระธรรมคุ้มครอง นี่เป็นการเสียประโยชน์ภายใน เพราะขาดครูบาอาจารย์ผู้หลุดพ้นแล้วช่วยเหลืออุปถัมภ์เรียกว่าขาดผู้บำรุงธรรม นี่เรียกเสียประโยชน์ภายนอก หนักเข้ากมลสันดานก็กลายเป็นวิจิกิจฉานุสัย สงสัยมันทุกๆเรื่องในโลก พอเข้าขั้นแล้วใครจะโปรดคนพวกนี้ได้ แน่นอน คนพวกนี้ต้องพึ่งพาพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เพราะพระองค์ตรัสไว้ว่า หากมีบุคคลที่มากด้วยความไม่เคารพ ทั้งมากด้วยความลังเลสงสัย ชอบด่าทอ เสียดสีพระรัตนตรัย เกิดอกุศล เป็นเหตุให้จงเกลียดจงชังพระรัตนตรัย พวกนี้พระองค์จะให้การช่วยเหลือ เราจะโปรดคนพวกนี้ ทำให้บรรดาสรรพสัตว์เหล่านี้ถึงซึ่งพระนิพพานให้จงได้ เขาว่ากันว่าพระมัญชุศรีที่ปรากฏตัวในอู่ไถซานได้เคยตรัสโลกธรรมอุปมาว่า ความทุกข์ดุจมระ ปัญญาดุจแตง มีความสงสัยเป็นรากเหง้า ดุจความขมทั่วทั้งราก ต้น ใบ และของผลมระ ก็ถอนรากเหง้าสงสัยด้วยปัญญาให้สิ้น ดุจแตงที่หวานฉ่ำทั้งผล ใบ ต้น ถึงราก ถึงจะเหมือนกัน แต่ตรงข้ามกันสุดขั้ว พืชชนิดหนึ่ง อุปมาเหตุแห่งทุกข์ไปสู่เหตุแห่งทุกข์ พืชชนิดหนึ่ง คือปัญญาแห่งปวงพระพุทธเจ้าในตรีกาล ที่ได้ลิ้มรสสัมผัสเมื่อใด ก็มีแต่ความหอมหวานของจิตที่หลุดพ้นฉันนั้น นี่คือความสวนทางระหว่างทุกข์และปัญญา พอเข้าใจการดับทุกข์ด้วยปัญญา ย่อมหลุดพ้นจากวงกลมที่หาที่เริ่มต้นและสิ้นสุดไม่ได้แน่นอน ทั้งหมดคือความตั้งใจสูงสุดของพระมัญชุศรีที่จะพาทุกคนไปสู่มรรคผลอันหลุดพ้น เพราะใช้ปัญญาแก้ไขต้นเหตุแห่งทุกข์คือความสงสัย ธรรมนิยายมหายาน คนธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง สงสัยเป็นของคู่โลก เพราะโลกนี้ต้องสงสัย พอสงสัยจึงเกิดสังสาร ดับสังสารด้วยปัญญาจึงสิ้นสงสัย